เป็นบานเป็นการตีเบสครั้งแรกนะคะ ขณะนี้เวลา สิบห้านาที
เดี๋ยวรอก่อนต้องรอรอจะตีผมที่มึง อ่ะ ไม่ทัน
มันเป็นบางจังหวะ นิดเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวเหยื่อมันไปอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่เป็นไร เรื่อย
พอเหยื่อมันเกี่ยวตัวเบ็ด เกี่ยวของเราไหมไม่คือ เราดู
แปะ แน่ ดูท่ารู้เลย <laughs> ดูท่ารู้เลยค่ะ
มันมาก็จะเทพเทพล็อกเบสมันจะมาเป็นช่วง
ดูสมเด็จมากไปดี
ๆมันไม่ใช่ปลาช่อนไงเทพล็อกเบสมันจะมาเป็นช่วงๆไง แต่ผมตีเขาตีตีสปริง
ตีเบสด้วยเก่ง
ไม่ค่อยตี
ตีเบสตีลงแต่ตีเบส อืม
โอ้ยขี้เกียจหมุนกลับแล้ว
หืม ตกแม่เลย
อืมไม่เป็นไรตกแหมะก็ไม่เป็นไร พูดนิดเดียว กลับมา อันนี้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
มันจะดึงมาทำไม อืม
ต่อไปในอนาคตจะเป็นแบบนั้น
ไม่เป็นไรเว้ยวะ
ถ้าตีออกซ้ายแบบนี้มันตีง่ายนะ
ก็แล้วแต่ตัวเอง
มันตีง่ายกว่าตีตรงนะ
แล้วแต่ตัวเองถนัด
หัวตรงๆมันมันเหมือนแบบเรา
ก็เอาที่ตัวเองถนัดไง
เรากลัวไง
ตีก็ได้มันตรง
เนี่ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างระดับเทพ
ท้องเก้าเดือน